ได้ด้วย
พวกครูอะบ้ากันทั้งโรงเรียน
เลขที่
เป็นเยอะนะคะเนี่ยสมัยเนี้ย
เลขที่
ทั้งโรงเรียนทุกโรงเรียน
ยี่สิบห้ามาแรงครับสามคะแนนแล้วครับ อ่าตอนนี้มาแรงครับ
มาเป็นประมูล
ยี่สิบถามว่าตอบว่าไง
โอ้เหมือนประมูลที่คำเดียวกันเลย
เชื่อมเสร็จแล้ว
เมื่อเช้าพี่ดูข่าวที่มันเปิดแบบเหมือนเป็นดีเจอ่ะ
นะเชื่อมเสร็จแล้วนะ อ่า
อ๋อดูว่า
เรา จะต้องทำอย่างไรอ่าตอบ
พละ ดีเลย
หนึ่งคะแนน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปถ่ายคลิปให้
เก็บอุปกรณ์ใครใครเลขที่
ของ
เลขที่
ของครูอ่ะ เอ้ยไม่เอาหนูถ่ายคลิปด้วย
เลขที่สามครับเลขที่สามมาแล้วครับอาทิตย์
ไม่ไม่ส่งส่ง
จี้ตูดมาแล้วครับติดติดครับ
ความจริงก็น่าสงสัยว่าเด็กตอบอะไรหรือเปล่า
ครับ
หรืออออยู่คนเดียว
เอาเศษเหล็กออกใคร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  เลขที่ ทีละคนจะแย่งกันครับจะแย่งกันทีละคนใส่คะแนนไม่ทัน ครับ สามคะแนน
สวัสดีค่ะ
โอ้โห แซงหน้าแซงหน้าอธิพัฒน์ไปติดติด
ยังไงก็
แซงหน้าอธิพัฒน์ไปติดติดนะครับ
แปดใน
น่าจะต้อง
สามคะแนนละ น่า ตอนนี้ตอนนี้คะแนนมาแล้วนะครับ
เหมือนพากเรือไหมคะ
ธีรพงศ์สอง
ฮะ
อาทิตย์หนึ่ง
เหมือนงานแข่งเรือ
อธิพัฒน์สาม
เหมือนงานประมูลอะไรสักอย่าง
วริศราสาม ธีรนัทหนึ่ง
มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับ
ศิรวรรณหนึ่ง
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
สิริวัลสาม สิริวัฒน์สิริรัตน์สาม
คอมเมนต์มาที่
อุบลวรรณหนึ่ง
ด้านล่างนี้นะคะถ้าใครให้มากกว่านี้
ธีรพรสามนะครับคนนี้
ค่ะ
นำหน้าแซงมาติดติดอ่า
น่าจะเป็น
อ่ะเริ่มคำถามใหม่
การแข่งเรือนะคะ
เริ่มคำถามใหม่
ประมูลเรือค่ะ